โสติเตโหตุสัพพทาสวัสดีทุกท่านนะครับ พบกับพี่มหาพารวยนะครับ วันนี้จะพามาดูที่ดิน1ไร่2งาน 93 ตารางวานะครับ ที่อำเภอสว่างแดนดินนะครับ ตรงนี้ก็เป็นทางเข้าบ้านหนองชาตินะครับ เข้ามาประมาณ 500 เมตรนะครับ ยังไม่ถึงบ้านหนองชาตินะครับ ถ้าตรงไปทางนี้ก็จะเป็นบ้านหนองชาตินะครับเลี้ยวซ้ายนะครับเข้ามานะครับ ก็จะเห็นตรงที่เขากำลังสร้างหอพักนะครับ ที่ดินของเรานั้นอยู่ด้านหลังหอพักนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินไปนะครับ ตรงนี้ก็เป็นทางเลี้ยวขวานะครับเลี้ยวขวาตรงที่รถจอดอยู่นะครับ ก็จะเป็นถนนเนี่ยครับถนนกว้างประมาณ 6-7 เมตรนะครับผม ก็ยังไม่มีใครวิ่งเข้าวิ่งออกนะครับ ผมก็วิ่งเข้าไปข้างในนะครับ ก็สามารถเข้าไปได้ครับ ที่ดินของเราอยู่ตรงข้างหลังหอตรงนั้นนะครับ สูงนะครับ ค่อนข้างจะสูงนะครับ สูงเท่ากันกับหอพักนั่นแหละครับ ไม่ต้องถมเยอะนะครับ ต่อไปเราก็จะดูภาพมุมสูงนะครับ ที่ดินแปลงนี้ก็สวยนะครับ สี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ เราวิ่งมาจากถนนเส้น 22 นะครับ นิตโย มาถึงหน้าศูนย์อีซูซุนะครับ ตรงบ้านทางเข้าบ้านหนองชาตินะครับ ตรงบ้านดงสวรรค์นะเลี้ยวซ้ายเข้ามานะครับ ประมาณ 500 เมตรนะครับ ก็จะเจอตรงนี้นะครับ เป็นทางโค้งนะครับ อย่างที่เราได้ดูคลิปไปแล้วนะครับ ที่ดินก็จะอยู่ห่างจากถนนหลักนะครับของหมู่บ้านนะครับ ห่างเสาไฟฟ้าประมาณ 100 เมตรนะครับ ที่เห็นหลังคาเขียวๆตรงนั้นนะเป็นอาชีวะนะครับ ก็จะมีการไฟฟ้าอยู่ด้านหน้านะครับ ข้างๆก็จะเป็นศูนย์อีซูซุอย่างที่บอกนะครับ ตรงนั้นเป็นมารีพิทักษ์แล้วก็โตโยต้านะครับ ส่วนทางนี้นะครับเป็น แลนด์มาร์คแห่งใหม่ของอำเภอสว่างแดนดินนะครับสำหรับวันนี้ก็มีคร่าวๆนะครับสำหรับที่ดินแปลงนี้ใครยังไม่มีที่ดินนะครับ สวยๆดีๆ ราคาถูกนะครับ อยากจะสร้างบ้านก็ตอนนี้เลยครับ ก่อนที่ปีหน้าราคาประเมินที่ดินจะขึ้นนะครับ ผมสามารถยื่นกู้สร้างบ้านได้เลยนะครับ ใครยังไม่มีที่ดินรีบมาจับมาจองนะครับ ทักไลน์เร็วที่สุดนะครับ ขอขอบคุณทุกคนทุกท่านที่ติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ รายการพี่มหาพารวยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็โชคดีมีชัยมีความสุขทุกคนทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ